ก่อนจะมืดก่อนพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้า อากาศดี โซนทางนี้ก็จะเป็นปลูกมะพร้าวได้ส่วนมากนะทุกท่านเนี่ยดูภาพบรรยากาศ ตั้งแต่เข้ามาเนี่ยโอ้มีแต่สวนมะพร้าวเต็มเลยทุกท่านเนี่ย หลังบ้านเขาก็เป็น มะพร้าว ลูกศิษย์ลูกหาก็เห่าเต็มเลยเลี้ยงไว้เยอะ เห่าดีดี อันนี้เป็นบรรยากาศคลอง ส่งน้ำ แถวนี้ก็มีน้ำตลอดอุดมสมบูรณ์ดีทุกท่านเนี่ย ดูสภาพแล้ว ดูสภาพน้ำแล้ว อุดมสมบูรณ์เลี้ยง อันนั้นได้ดี เลี้ยงมะพร้าว ปลูก ผัก สวนครัวได้ดีโซนทางนี้ส่วนมากก็จะเป็น มะพร้าวและส่วนมากเนาะ ร่มรื่นบรรยากาศดี เราก็ไปหาที่จอดก่อนว่างั้น จอด รอรถมะพร้าวมาแล้วก็ถ่ายใส่รถเรา ถ่ายใส่รถเรา หาที่จอดรอ ออกมาจากกรุงเทพ 4 โมง น่าจะได้เนาะทุกท่าน วิ่งมาจากนี้ก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆ2 ชั่วโมงใช้ระยะเวลาในการเดินทาง พอดีว่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันพระด้วยเนาะ พอดีพรุ่งนี้ก็เป็นวันพระด้วยก็ พอดีก็จะ เอามะพร้าวไป จำหน่ายจ่ายแจก ถวาย แต่ละวัดถวายให้พระเนาะ ดูไอ้เนี่ยมัน หิวอะไรขนาดนั้น หิวอะไรขนาดนั้น มันไม่มีที่จอด เรากลับรถเลยกลับรถเอาไปเทียบเลยรอ เอาก็ไม่เห็นพูดอะไรเราก็ไม่รู้ว่าจอดที่ไหนใช่ไหมล่ะ เราก็หาที่จอดสิ ถอยตรงนี้แหละ เดี๋ยวเอามะพร้าวขึ้น แทนที่เองจะมาจอดตรงนี้ไปจอดอะไรตรงนั้นมันมีหนามเหนือมีตะปูหรือเปล่าก็ไม่รู้น่ะ จอดตรงนี้ไง ไป ไม่ต้องล็อกมันยุ่งยากมันไม่มีที่จอดตรงโน้นอ่ะ ตรงโน้นไม่มีที่จอด แล้วรอเรียก จอดก็มาแอบตรงนี้เลยตรงนี่แหละ นี่ก็เป็นบ้านครับ อีกหลังหนึ่งเนาะ บ้านอีกเจ้าของบ้านอีกที่หนึ่ง แต่สักครู่สักครู่สักครู่ เราดูมะพร้าวกัน ดูมะพร้าว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มัตตาอิมานิ
อิมานิ
วัตถุทานิ
วัตถุทานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
วัตถุทานิ
วัตถุทานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผลไม้
ผลไม้
เป็นมะพร้าว
เป็นมะพร้าว
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อถวาย
เพื่อถวาย
แด่พระภิกษุ
แด่พระภิกษุ
ในทิศทั้งสี
ใน่ทิศทั้งสี่
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ซึ่งมะพร้าว
ซึ่งมะพร้าว
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และขออุทิศบุญกุศล
และขออุทิศบุญกุศล
ให้กับ
ให้กับ
อธิษฐานให้ใครบ้างให้แม่กินครับ พร้อมทั้งเทวดาทั้งหลาย
พร้อมทั้งเทวดาทั้งหลาย
มีพระภูมิเจ้าที่
มีพระภูมิเจ้าที่
พระแม่ธรณ
พระแม่ธรณ
ี รุกขีเทวดา
รุกขเทวดา
จงอนุโมทนา
จงอนุโมทนา
ในบุญกุศล
ในบุญกุศล
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สา
สาธุสาธุ
ธุสาธุ
สาธุ
ทีนี้จับ
อ่ะหลวงพ่อ
ทีนี้เอาถ่ายจริงๆทีนี้จับเอามาถ่ายรูป
อ่ะอันนี้จ้ะอ่ะเตีย
ตอนที่เขาจับประเคน
อ่ะ เตีย
นั่งเฮ้ยยูอย่า
นะ แล้ว
ครับ
หัวพระ
ครับ
สวยๆเนาะเจ๊
ครับ
อ่ะ
ครับเอาถ่ายให้เห็นมะพร้าวทั้งหมดด้วย
ให้เห็นมะพร้าวด้วยนะคะโอ้แล้วมะพร้าวด้วยก็มันลากมาจะนู่นเลยไฟก็ลากเข้ามาให้เห็นหนึ่งสองสาม
ฮะ แล้วไม่ต้องถ่ายจากทางนี้ต้องถ่ายจากทางนี้
ลากเข้ามาใกล้ๆมะพร้าวลากมาตรงนี้ด้วย
นี่ต้องถ่ายจากทางนี้
ลากมาจะได้เห็นเยอะๆนู่นในสามเข่งเขาลากได้
ไม่ต้องหรอกยูมันหนัก
เนี่ยถ่ายจากทางนี้
อืม
นี่ถ่ายฝั่งนี้ถ่ายฝั่งนี้จะเห็นหมด
เข่งเออนี่จะอ่ะ
ถ่ายฝั่งนี้จะเห็นหมด
นู่นเข่งเอามาใกล้ๆอ่ะ
มาก็ เพื่อให้สมบูรณ์
อันนี้เอาลงได้ไหมเนี่ยอันนี้เอาลงได้ไหม
เนี่ย นี่ <laughs> 1,000 ลูก
แหมดู ไม่ สวยเลย
ลูกน้อง
โอเคเนี่ยอ่ะ
ทีนี้
ครับผม
น้อมใจน้อมหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสาธุ นี่น้ำมะพร้าวลองชิมดูเราจะเกณฑ์ไว้แล้ว
อ่ะเดี๋ยวประเคนอ่ะโอเคอ่ะ
เนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวประเคนนะคะ
นี่
ขออนุญาตนะคะ
พอครับ
ครับเดี๋ยวรับพรโยม
เดี๋ยว
น้ำมะพร้าว
จ้า
น้ำมะพร้าว ชิมนั่นแหละนะชิมเถอะเดี๋ยวให้พรคนเดียว
หลวงพ่อค่ะอ่านประเคนนะคะหลวงพ่อ
กรวดน้ำด้วยไหมคะ
สาธุ ทีนี้เตรียมรับพรสาธุกรวดน้ำโยมจะกรวดน้ำไหม
กดนะ กวดค่ะท่านหลวงพ่อ
ไปหาน้ำมา
เอาน้องไปเอาน้ำมาสิน้ำเร็ว
จ้า
ไปเอาน้ำมา
ทีนี้
เอามาสองด้วยนะจะได้ไม่เดี๋ยวไปดูดีกว่า
พนักงานยกเทใส่รถได้
อ่ะยกได้เลยค่ะ
ยกได้เลยครับ
เยอะ แล้วนี่นะคะเข่ง
เข่งก็เอามาไงเปลือก
โอ้ เราจะทำยังไงล่ะคะเนี่ย
เข่งเอามานะจ๊ะไม่ใช่ให้เข่งไป
โอ้
เทเลย
นะจ๊ะ
อ่า
อาเข่งลงก่อนเดี๋ยวใส่รถตู้ครับไม่เป็นไร
อันนี้เขาไม่เรียกว่าเฉาะแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าปอกหมดเลย <laughs> ปอกเปลือกให้ด้วย
ใช่จ้ะ
บอกเอาออกอันนี้เขาทำเพื่อจะส่งนอก
เหรอ
นี่
ครับ
จ้ะใช่นี่ไปจ้างปอกลูกละบาทนะจ๊ะเนี่ย
อ๋อ
นี่จ้างเขาปอกนะเนี่ย
อืมห
มีคนืงานเนี่ยมัน
ม
ไม่ได้หรอ
รับปอก ครับเอามา
มาแล้วกันเทเลยไป
นะจ๊ะ
ฮะ
แก้วนี่มันจะน้อยไปไหมล่ะ
เทหมดเลย
อืม
1,000 ลูก
เอ
1,000 ลูกครับ
จ้ะจ้า
1,000 ลูกเหรอ่ะ
ครับทั้งหมด 1,000 ลูกเองโอ้โห
เออปอกให้อย่างดี
โอ้โ
อึ๊บ
เก่งแล้ว
ห
อันนี้พม่าใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เห็นพูดพม่าอยู่เนี่ย
ได้ค่ะ
ฮะ
ไม่งั้นไม่ไหวนะ
เออ
นี่ขนมะพร้าวขึ้นรถ10 ล้อเลยเนี่ย
แล้ว
วันละ30,000 ลูกค่ะ
โอ้ อันนี้เราจ้างจำกัดเลยว่าแล้วแต่เขาจะเอา
ผู้จัดการช่วยแล้ว
อืม
ผู้จัดการ
เออ
อันนี้ผู้จัดการใช่ไหม
จ้าผู้จัดการ
อันนี้เข้าบ้านค่ะหลวงพ่อ
อ๋อ
ผู้จัดการอยู่บ้านจ้ะ
เอาบ้าน
อ๋อ
แผนกเข้าบ้านค่ะไม่ใช่เรื่อง
<laughs>
เดี๋ยวนะ
นะเดี๋ยวหลวงพ่อถ้าเกิดสมมติว่ามันมีอีกอะไรเงี้ยอาจจะโทรหาหลวงพ่อมาเอาไปได้
ได้ ได้
ก็หลวงพ่อก็เอาไปถวายวัดที่หลวงพ่อถวาย
ใช่ใช่นะก็
งานที่จะไปถวายอย่าเอาไปทิ้งนะคะหลวงพ่อ
มีตั้งโรงทานตั้งแล้วโอ้โหของดีทิ้งยังไงเล่า
โอ้มีหลายวัด
ใช่แล้วจ้ะ
อ๋อค่ะ
มีประโยชน์มากเลยเนี่ย
พรุ่ง
นะคะโตค่ะ
พรุ่ง
ดีใจค่ะ
พรุ่งนี้วันพระด้วยพอดีเลย
พรุ่งนี้วันโกน
พรุ่งนี้วันโกนอะแป๊บเดียว
ใช่เดี๋ยวเราไปจัดเตรียมแช่ไว้ที่จะเลี้ยงพระ พรุ่งนี้จะเลี้ยงพระที่มาทำวัด
เนี่ยหลวงพ่อเนี่ยตรงนี้ตัดได้นะตัดนี้แล้วก็ตรงนี้ก็ทำให้มันเกลี้ยงหน่อยแล้วก็เฉาะได้ เพราะว่าหนูบางทีถวายวันพระสดเนี่ยหนูก็ต้องเอามาตั้งอะนะเจือนตูดมันตั้งได้
ฮะ ปิดท้ายก่อน
มา
รถเข้ามา
เออจะหมดแล้วหมดแล้ววัด จะหมดแล้ว
พอดีพอดีเลย
เอเลย
ไว้
นี่อันหนึ่งพอดีเลย
อืม
จ้าพอดีเลยทันเลย
ใช่พอดีเลยครบพอดีเลยปอกเลยอย่างเงี้ยมันไม่เปลืองที่ไง
ค่ะเนี่ยหลวงพ่อถ้ามันพังแล้วมันจะไม่หมดหลวงพ่อต้องอย่างนี้
ใช่โอ้โหพอดีเลยลุงจอย
ได้แล้วจ้ะ
เพราะว่าตอนแล้ววัดหนูก็
โอเคเลย
อืม ยังไม่เต็มเหรอ
หมดแล้วหลวงพ่อ
พอดีเลย
ไม่เป็นไรจ้ะ
ถ้า
แล้วเดี๋ยวถ้ามีอีกแล้ว
เดี๋ยว
เอาหน้า
เดี๋ยว
ยังไง
ถวาย
เข่งเราเดี๋ยวเอาไปไว้รถตู้
อันนี้
ว่ามันไม่หมดก็เลยเอาเข่งมาอีกเนี่ย
เอาขึ้นท้ายก่อนแล้วก็ไปเปลี่ยนใส่รถตู้
ก็เรามองรูปแบบไม่ออกไงว่ามันยังไงยังไง
เอาลุงจอยหลบหลบซ้ายแอบซ้ายตรงนี้เขาผ่านไปหน่อย
ไม่ยอมไปหลบเขาแล้ว
เออ
นะ ยะถาวาริวหาปุราปริปูเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินังเพตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอายุวัฒโกธนวัฒโก สิริวัฒโกยสวัฒโกพลวัฒโกวัณวัฒโกสุขวัฒโกโหตุ สัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจะเตชะสาติอายุวันโนสุขังพลั
สาธุค่ะขอรับพรของหลวงพ่อนะคะ
ง สาธุ ได้
ผู้ประกาศ